สวัสดีค่ะ ราทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคมนะคะ เป็นธาตุน้ำ ปัจจุบันนะคะของชาวราศีกรกฎเนี่ยเขาได้สเตนหมายถึงว่าเขาใช้ความแข็งแกร่งแล้วก็ความฉลาด สยบอารมณ์ สยบความแรงต่างๆ ได้อยู่หมัดเลยไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้ามาเจอกับชาวกรกฎนะคะ ต้องหยุดแน่ๆ เพราะว่าเขาคือจอมพลังเลยค่ะ อะไรก็แล้วแต่ถ้ามาแรงเนี่ยเขาจัดการอยู่บทด้วยความฉลาดด้วยการพละกำลังวัวกระทิงเขายังสยบได้เลยเห็นไหมคะ ถึงจะมีลมแรงแค่ไหน หรือจะมีพลังมากแค่ไหน สเตนก็เอาอยู่ค่ะ ชาวกรกฎเอาอยู่ค่ะ งานนี้จัดการได้อยู่หมดเลยนะคะ ต่อไปนะคะเขาได้เจ็ดถ้วย สิ่งที่เขาคาดหวังก็หมายถึงการเลือกแล้วก็รอสิ่งที่ต้องการ ความฝันที่สวยงามมองอย่างมีความหวังลื่นเริงอะค่ะ ตามนั้นเลยตามไพ่เลยนะคะ ท้องฟ้าสีชมพูสีเหลืองของเขาไปเนี่ย สิ่งที่ไม่คาดคิดเนี่ยมันคือสองไม้เท้า คือจะได้สิ่งที่ดี จะได้สร้างอะไรร่วมกัน แล้วมันสำเร็จแล้วมีความสุขในอนาคตนะคะ มันได้สร้าง มันได้ร่วมสร้างมาแล้ว แต่ว่ามันมาติดปัญหาตรงสิบดาบมันขึ้น ก็จะเจอกับโรคระบาด เป็นอะไรที่ไม่คาดคิด หรือว่าอุบัติเหตุขึ้นมากระทันหันนะ มันเป็นสิบดาบนะคะ ก็เลยทำให้เขาต้องรอคอย คือตัวสุดท้ายเนี่ยที่ออร่ามาสรุปให้ฟังเนี่ย เจ้าหญิงดาบเนี่ย นั่งมองรอเวลา แสดงว่า ไพ่วงเนี้ยนะคะ บอกชาวกรกฎว่าไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดอยู่สร้างงานไปแล้วทำอะไรไปแล้ว แล้วมันไปติดตรงโรคระบาดนะคะ ชาวกรกฎ คุณนั่งรอและมองอย่างเดียวเลยนะคะ ตอนเนี้ย เพราะว่ามันติดเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิด คุณต้องรอมันให้ได้ แล้วรอมันให้เป็นนะคะ รอแล้วจะสำเร็จไหม เราจะต้องมาถามไพ่นางฟ้ากันนะคะ คุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ พี่นางฟ้าตอบให้แล้วนะคะ สิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดแล้วกำลังรอกันอยู่เนี่ย คุณถามว่ามันจะสำเร็จไหม ไอ้ที่ฉันรอมาเนี่ย ฉันจะได้ทำตามที่ฉันต้องการไหม ก็ตอบได้เลยนะคะว่าก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ในการสร้างครอบครัวทุกอย่างนะคะ มันแก้ไขได้หมดด้วยการใช้ความมั่นคง ใช้ความอุดมสมบูรณ์ที่ครอบครัวคุณได้อธิษฐานคู่กันมานะคะ เพราะฉะนั้นการที่คุณได้มาเจอกันในชาตินี้ก็จะมาทำความสมบูรณ์ร่วมกันนะคะ สิ่งที่คุณทำเอาไว้เนี่ยมันจะสำเร็จไหมตอบว่าสำเร็จ เพราะมันเป็นการอธิษฐานร่วมกันมา แล้วก็เป็นสิ่งที่อุดมสมบูรณ์และมั่นคงด้วยนะคะ งานนี้รอแล้วคุ้มค่ะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ของชาวราศีกรกฎนะคะ